สวัสดีค่ะ วันนี้อิมนะคะอยู่ที่ West End หรือว่า West Village นั่นเอง วันนี้อิมจะพาทุกคนไปเดินเล่นที่ย่านสุดชิคของ West End แต่ว่ามันเกิดเรื่องที่น่าเศร้าขึ้นมาก็คือฝนมันตกนะคะ ทุกคนอาจจะได้ชมคลิปที่แบบว่าอากาศอึมครึมนิดนึง แต่ว่าแน่นอนว่าวันนี้คอนเทนต์ของเราจะไม่อึมครึมเหมือนอากาศนะจ๊ะ และเดี๋ยวอิมจะพาทุกคนไปดื่มกาแฟนะคะ ซึ่งการดื่มกาแฟเนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมของคนออสซี่ที่นี่เลยทีเดียว งั้นเดี๋ยวทุกคนตามอิมกันมาเลยนะคะมาเร็ว
Okay. Let me say this one time, yeah, one time. You make me feel alright. So nice. I know you wanna do more. Say less.
แล้วตอนนี้เราก็มาถึงที่ร้านกาแฟแล้วนะคะ เป็นร้านกาแฟที่คุณพี่สาวนะคะ ได้แนะนำมาว่ามันเป็นร้านกาแฟที่ดีเราจะต้องมาลองร้านนี้ หลังจากที่เราเดินตากฝนกันมาอย่างเนิ่นนานนะคะ แล้วผมก็แห้งแล้ว ซึ่งประเทศออสเตรเลียนะคะ เขาจะมีวัฒนธรรมในการดื่มกาแฟที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าดีเลิศมาก เพราะว่าไม่ว่าเราจะเดินไปที่ไหนทุกหนทุกแห่งทุกซอกทุกตึกเนี่ยเขาจะมีคาเฟ่อย่างน้อยหนึ่งที่นะคะ ในซอกๆนั้นว่าซัน ไม่ว่าจะเป็นทั้งการ dine in หรือว่าการ take away นะคะ เราสามารถเดินไปสั่งกาแฟได้เลย กาแฟที่นี่นะคะจะต่างจากที่ไทยตรงที่มีชื่อเรียกที่ไม่เหมือนไทยนะคะ แต่ส่วนผสมอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะคล้ายๆกัน แต่ว่าชื่อเรียกไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคนที่มาออสเตรเลียก็คืออย่าเพิ่งสับสนแล้วก็งงๆมาฟังคลิปนี้ก่อน อย่างเช่นเอสเปรสโซ่นะคะ ที่นี่เขาจะเป็นแบบช็อตเล็ก ๆ เป็นกาแฟ pure ๆอย่างเดียวเลย ไม่ผสมน้ำตาล ไม่ผสมน้ำไม่ผสมนมเด้อ แต่ว่าอิมไม่ได้สั่งมาวันนี้เพราะว่าเรากินมอคค่านะคะ อิมไม่สามารถที่จะกินกาแฟ pure ๆได้นะทุกคน ส่วนที่ไทยนะคะอาจจะเป็นแบบผสมนมหรือผสมน้ำลงไปอะไรต่างๆ ก็ว่ากันไป ส่วนอีกอันหนึงนะคะอเมริกาโน่ของที่ไทยนั่นเอง แต่ว่าที่นี่เขาจะไม่เรียกว่าอเมริกาโน่เขาจะเรียกว่า long black long black ก็จะเป็นกาแฟ pure ๆเหมือนกันแต่ผสมน้ำเปล่าเข้าไปนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนคนไหนที่มาออสเตรเลียแล้วอยากกินเอสเปรสโซ่แบบที่ไทยนะคะ ก็ให้เราสั่งเป็นลาเต้นะ เพราะว่าลาเต้มันจะเป็นกาแฟผสมนมแล้วเราก็มาเติมน้ำตาลขอน้ำตาลเขาเติมได้เลยเด้อ กาแฟชนิดหนึ่งที่ถ้ามาออสเตรเลียแล้วต้องห้ามพลาดกาแฟชนิดนี้เลยก็คือ flat white เด้อเพราะว่า flat white นะคะมันเป็นกาแฟที่ develop มาจากออสเตรเลียแล้วก็นิวซีแลนด์เลย เพราะฉะนั้นถ้าเรามาออสเตรเลียแล้วเราอยากแบบว่าเฮ้ยแกอยากเป็นคนออสซี่เราต้องสั่ง flat white นะคะ ในส่วนอาหารเช้าของคนออสซี่นะคะ เขาจะนิยมทานเป็นขนมปังต่างๆ อย่างเช่นอันนี้เป็นต้นนี้ อย่างเช่นอันนี้นะคะเป็นขนมปังแล้วเขาก็จะให้เราเลือกว่าเราจะเอาไข่แบบไหนไข่ดาวสุกไข่ดาวไม่สุกไข่แบบ poached egg หรือว่าเป็น scramble egg ต่างๆนะ แล้วเราก็จะสามารถเลือกได้นะคะ เป็นอะโวคาโดวาง on side หรือเป็นเบคอนต่างๆ เป็นแซลมอนอะไรอย่างงี้ก็มี แต่วันนี้ที่อิมสั่งมานะ อิมสั่งเป็น acai bowl ซึ่งทุกคนอาจจะรู้จักนะที่ไทยมันกำลังฮอตฮิตเลยตอนนี้ แล้วเขาตกแต่งน่ารักมากเลยอะเอาจริง ทำจริง ถามใครถามใครไม่รู้ และที่นี่นะคะคาเฟ่เขาจะเปิดเช้ามากๆสำหรับนกที่ตื่นเช้าเท่านั้นที่จะได้กินกาแฟและ breakfast นี่ เพราะว่าเขาจะเปิดตั้งแต่ประมาณตีห้าหรือประมาณหกโมงจนถึงประมาณบ่ายสองถึงบ่ายสามนะคะ จะมีแค่เป็นร้านใหญ่ๆ อย่างเช่น Starbucks ที่เขาจะเปิดถึงดึกดื่น อาจจะมีแบบเปิดถึงสามทุ่มถ้าในเมือง แต่ว่าถ้านอกเมืองก็ประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งก็จะปิดแล้ว และคนออสซี่เขาจะเรียกอาหารเช้าอย่างนี้ ไม่ใช่ว่า breakfast นะคะ เขาจะเรียกว่า brekkie นี่เขาจะชอบรวมคำให้มันดูน่ารักหยุมหยิม เฮ้ยแกวันนี้เราไปกิน brekkie กันไหมอะไรอย่างนี้ ซึ่งการทำอาหารเช้าก็เป็นการแสดงความรักอีกแบบหนึ่งนะคะ ของชาวออสซี่กันเอง ไม่ว่าจะเป็นวันเทศกาลสำคัญอย่างเช่นวันพ่อวันแม่นะคะ ลูกๆก็เขาก็จะตื่นมาทำอาหารเช้าให้พ่อแม่เขาได้ทานกัน แล้วถ้าเรามีผู้ชายนะคะมาทำ breakfast ให้เราทานเนี่ยก็แสดงว่าเขาอะแอบรักเราหรือเปล่าวะเฮ้ย <laughs> เขินจังเลยดื่มกาแฟดีกว่า แล้ววันนี้อิมก็หวังว่าทุกคนน่าจะได้อะไรไปไม่มากก็น้อยหรือว่าอาจจะน้อยกระจิตริดวันนี้อิมก็จะขอตัวไปทานอาหารเช้าแบบชาวออสซี่ก่อนนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากดูคลิปเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับบริสเบนก็คอมเมนต์มาใต้ร่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้อิมไปแล้วนะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อิมด้วยนะคะ อิมจะได้ทำคลิปออกมาให้ทุกคนดูอีกนะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เพี้ยนเพื่อนเพี้ยนเพี้ยน
เพี้ยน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 เร็ว
เว้าไทยไม่ถ่องเอาใหม่ตั้งใจตั้งใจ ส่วนอิมน่ะ ไม่มีไม่มีใครทำอะไรให้ทาน เราก็เลยต้องมาทานที่ร้านนี้นั่นเอง เม้นมาได้ใต้ prescription ไม่ใช่ ไม่ใช่ prescription
ใต้คลิปนี้
ใต้คลิปนี้
EduYoung Thailand, your gateway to study in Australia.